สวัสดีครับ ช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกนะครับ เมื่อคืนตีสามของวันที่ ยี่สิบแปด ตีสามเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะ เกิดเหตุยิงกันนะครับ บริเวณ ถนนราชพฤกษ์แขวงบางหว้าเขตภาษีเจริญนะครับ แล้วก็ผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อว่าจี้พรานนกเนี่ยได้โพสต์เหตุชุลมุน บริเวณหน้าร้าน นวดแผนไทยนะครับ เกิดเหตุมีผู้ถูกยิงได้รับบาดเจ็บนะครับ แล้วก็ระบุตัวคนยิงว่าเป็น เสี่ยโป้อานนท์นะครับ เน็ตไอดอลคนดังนะครับ ที่ เขาบอกว่าเป็นคนยิง ผู้บาดเจ็บเป็นชายสองรายนะครับ ด้านตำรวจเนี่ยก็ มีการเปิดเผยนะครับว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดมาตั้งแต่ช่วงประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะฮะ เกิดเหตุทะเลาะวิวาท ของคนทั้งสองกลุ่ม แล้วก็เกิดการใช้อาวุธยิงใส่กันจนได้รับบาดเจ็บนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้ไปตรวจสอบ Facebook ของผู้ที่โพสต์นะครับ เขาก็ได้บอกว่า เป็นการทะเลาะวิวาทกันนะฮะของกลุ่มเพื่อนชายแล้วก็น้องชายเขากับฝั่งเสี่ยโป้อานนท์แล้วก็มีการนัดไปที่บริเวณนาร้านนวดแผนไทยดังกล่าว ซึ่งตอนแรกบอกว่าเป็นการชกต่อยตัวต่อตัวนะฮะ สุดท้ายแล้วเนี่ย เขาเล่าว่าเสี่ยโป้ใช้อาวุธปืนกราดยิงนะฮะ ใส่ผู้คนนะครับ ที่ เกี่ยวกับการวิวาทครั้งนี้ฮะ ใส่คู่อริจนไปโดนก้นของชายคนหนึ่งแล้วก็โดนที่ลำคอของชายคนหนึ่งนะครับเป็นผู้บาดเจ็บสองรายนะครับ แล้วก็มีการสอบถามไปยังกล้องวงจรปิดบริเวณนั้นนะฮะล่าสุดเนี่ยยังไม่ได้ความคืบหน้าว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยเสียหรือว่าหายหรือว่าใช้ไม่ยากใช้การไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะเขาก็ โพสต์เรียกร้องความยุติธรรมแล้วนะครับว่าเหตุการณ์นี้มันต้องได้รับการดำเนินคดีทางกฎหมายฝั่งโพสต์ Facebook จากผู้ใช้ Facebook อีกคนหนึ่งครับก็โพสต์เป็นรูปเสี่ยโป้นั่งในรถพร้อมกลุ่มเพื่อนแล้วก็มีหญิงสาวนั่งข้างๆฮะ เขาโพสต์ว่า เสี่ยบุ๊กเนี่ย ซึ่งเป็นน้องของเสี่ยโป้มีเรื่องกับกลุ่ม ชายวัยรุ่นแล้วเสี่ยโป้ก็ไปด้วยนะครับแล้วก็เกิดการ ยิงใส่กันนะครับ แล้วยังบอกอีกว่าผู้หญิงเนี่ยที่นั่งข้างๆเสี่ยโป้เนี่ยคนนี้เป็นแฟนใหม่เสี่ยโป้นะครับเพราะว่าแฟนคนปัจจุบันไม่ใช่คนนี้นะครับมีการบอกอย่างนี้ด้วยว่าแฟนใหม่เสี่ยโป้เนี่ยนั่งอยู่ข้างๆเนี่ยฮะ ในรูปภาพนี้นะฮะ ก็เสี่ยโป้เนี่ยฮะเมื่อก่อนก็โด่งดังเรื่องการท้าชกท้าตีท้าต่อยนะตอนแรกเนี่ยเคยต่อยกับเน็ตไอดอลที่เป็นกระบี่กระบองที่ชื่อว่าเนโฮฟาทูล่านะครับเคยต่อสู้บนเวทีต่อมาขึ้นชกกับอดีตนักมวย ร่างเล็กที่ชื่อว่ากงเมืองมีนนะฮะที่ผลออกมาเสมอกันแล้วก็มีการท้าเดิมพัน รวมถึงเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีการเป่าประกาศว่าจะชกกับนักมวยอาชีพที่ชื่อว่าอิคคิวซังนะครับโดยมีการท้าประลองมีเงิน เงินรางวัลเนี่ยสูงถึงแปดล้านนะฮะ แล้วก็มีการนัดแนะสถานที่พอสื่อไปก็ล้มเลิก นัดแนะสถานที่แล้วสื่อไปก็เลิกจนสื่อละอา และสุดท้ายก็ยกเลิกการชกครั้งนี้นะครับ ซึ่งอ้างว่าชกเนี่ยเงินที่ได้จะเป็นเงินการกุศลอะไรต่างๆนานานะครับ หลังจากนั้นเสี่ยโป้ก็เข้าสู่แวดวงของการ มีข่าวเกี่ยวข้องกับแวดวงการพนันออนไลน์ มีการนำเงินนะครับ ที่บอกว่าได้จากการเล่นพนัน ที่บ่อนถูกกฎหมายที่ต่างประเทศนะครับ มาบริจาคช่วยน้ำท่วมช่วยคน แล้วก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์แตกออกสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งบอกว่าเงินตรงนี้เป็นเงินผิดกฎหมายไม่น่าเอามาใช้เลย อีกฝ่ายบอกว่ามันเป็นเงินของเขา เขาจะเอามาช่วยใครก็ได้ ต่อให้เป็นเงินผิดกฎหมายนะฮะ ก็ล่าสุดก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะต่อกรณีที่เสี่ยโป้นะครับ ได้ทะเลาะวิวาทแล้วใช้ปืนกราดยิงผู้คนแล้วก็ คู่อริ จนเกิดคำถามว่างานนี้เนี่ยเสี่ยโป้เนี่ยจะถูก นำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย อย่างถูกทำนองคองธรรมหรือไม่นะครับ ยังไงคิดเห็นคลิปคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้หรือว่าเรื่องราวของเสี่ยโป้นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
คุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะ